ไปทางไหนอ่าโอเคครับ
เพราะว่าบ่แม่นเด็กน้อย อั่น เด็กน้อย ม.สาม ผมสั้น
สวัสดีนะครับผมทุกทุกท่านนะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับ กับหมอลำโดนะครับ
ดีโซ่พ้น
เดโชพลนะครับ หมอลำหน่อยนะครับ
เนาะ
ช่วงนี้ก็ตากแดดหน้าแลหน้าดำเบิดนะครับ
ทั้งหลายค่ะ
เป็นหยังมา
อ่า ไปเฮ็ดนานะครับ ช่วงนี้ไปเฮ็ดนานะครับ หมอลำในยุคโควิดกลายเป็นชาวนา
หน้าหน่อยหรือหน้าใหญ่
ต้องหานั่นแหละ
ไปเฮ็ดนาใหญ่นะครับ นาน้อยยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดนะครับ อ่า สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเรากำลังสิเดินทางไปนะครับ บ้านคุณแม่หมอลำทองแปนพันบุปผานะครับ เพื่อว่าจะไปอ่าเตรียมงานนะครับ วันเกิดของคุณแม่ทองแปนพันบุปผานะครับเพิ่นจะเฮ็ดบุญบ้านนะครับเลี้ยงพระอ่าทางลูกศิษย์ลูกหาและก็พร้อมทีมงานที่นี่หมอลำนะครับ ก็ได้เดินทางไปร่วมงานนะครับ ไปช่วยเฮ็ดงานก็คือไปปลุกผามหมอลำพร้อมนะครับ เพื่อเป็นมหรสพครบงานในงานวันเกิดคุณแม่นะครับ ทางลูกศิษย์ลูกหาก็เลยตกลงเอาแบบว่า <coughs> บ่เอาหมอลำซิ่งก็บ่เอาครับ อ่าหนังก็บ่เอาครับ หมอลำหมู่วงใหญ่ๆก็บ่เอานะครับ เอาหมอลำกลอนย้อนยุคว่าซั่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเว้ากันนะครับ ตกลงกันได้ก็คืออ่าปลูกผามขึ้นมาแบบโบราณนะครับ ผามสี่เสาขึ้นมา แล้วก็เอาก้านพร้าวมาประดับ เอาไม้แขวนนะครับ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ ขึ้นไปรำขึ้นไปสัมผัส
คุยกัน
ในฮ้านโบราณ
คุยกัน อั่น ใช้กระบองไต่พร้อมเดะ
แม่นเอากระบองไต้สี่แจนะครับ คือคือโบราณขนานแท้
โบราณเลย
แล้วก็ให้หมอลำรุ่นใหม่นะครับ ผู้เรียนรำใหม่ให้สัมผัสในบรรยากาศแบบนั้น ให้ได้รู้ว่า
นำร่วมทำการถ่ายทอดสดนำ
เป็นแบบใดนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดนำนะครับ อันนี้ก็คืออ่าแผนนะครับที่วางไว้ ฉะนั้นแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับก็ฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับหมอร้องหมอลำทุกคนนะครับ ติดตามแหน่เด้อครับผมว่าสิเป็นจั่งใดสิม่วนบ่หรือสิบ่ม่วนนะครับสิได้บรรยากาศฟังลำแบบเก่าบ่นะครับ ฉะนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องเบิ่งนะครับเวลาฮอดมื้อแล้วครับ
ฮอดบ้านแม่
วันที่สามนะครับ เป็นมื้อวันเกิดของคุณแม่
มื้อนี้ก็ไปเตรียม
ครูหมอลำทองแปนพันบุปผา แต่ว่ามื้อนี้ทางลูกศิษย์นะครับ
มื้อนี้ไปเตรียมมื้อ
ก็สิไปเตรียมงานนะครับผม
เพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้จักสิหาเสาได้บ่ <laughs>
แต่ว่าน่าสิได้อยู่ดอกเสาไม้ไม้หลายอยู่
เออต้องไปหาเสาใหม่
อ่านะครับถ่าย ถ่ายหนทางให้เบิ่งนะครับ
ไปหาเสา
อัน
แต่
ใหม่
นี้นะครับ
มื้อมื้องานเราอีหลี
แล้วก็ ไป
ทีมงาน
อะ
ตัดต้นพร้าว
หมอลำ
มื้องานเราอีหลีน่ะวันที่สาม
แม่น
แม่น
เราต้องไป ตรียมพร้อมเพราะว่า
เราต้องไปเตรียมพร้อม
มื้ออื่นจั่งตัดต้นพร้าวลงมามื้อนี้ต้องให้ได้เสาก่อน
มื้อนี้ได้เสาปลุก โอ๊ย เป็นร้านขึ้นแล้วเว้ยเนาะ อ่า ปลูกเป็นร้านขึ้นแล้วก็ อะโด๊ย เผลอเผลอแล้วในมื้อนี้ล่ะครับ บ่ฮอดมื้ออื่นดอก คันหมอลำช่างโด่ได้ว่าแล้วนะครับ
อา
เทิงช่างเทิงหมอลำอยู่นำกัน <laughs> วิศวะกับวิศวกะนะครับ บ่แม่นวิศวกรเดะครับ กะเอาโลด ตลับเมตรบ่ได้ใช้ดอกครับ
หมอลำโดนี่เฮ็ดได้หมดซุอย่างขอแต่บอกมา
นะครับ
แม่นบ่
อืม
แม่น
นาน้อยแฮ่งมัก
บึ้ย อันนั้นยังครับ อันนั้นยัง โพนนาน้อยหญ้าอ้อยหนู
โอเคค่ะ
<chuckles>
ขอปิดโซเดียวกันอีกแล้วค่ะอ่าขอบคุณที่รับชมก็น่าเด้อค่ะเด้อ
อ่านะครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางใกล้สิฮอด
เดี๋ยว
ใกล้จะฮอดเดชแล้ว
เดชแล้วนะครับ เหลืออีกบ่ไกล
คันเราฮอดบ้านพนมแม่นก็บางเทื่อก็สิไลฟ์สดต่ออีก
อันนี้ สวัสดีครับ ผู้ทางข้างผมสั้นนี่ โอ้ หมอลำหนูนาน้อยพันบุปผาตั่วหนิ
สวัสดีค่ะ จะไปเบิ่งกล้องไหน
อะ ปิดก่อนก็ได้ จั่ง
อ่าโอเคนะครับฮอดผมจั่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ
ฮอดเดี๋ยวเราจะ
อืม โอเคค่ะ เครื่องนี้ก็สิปิดคือกันว่าสิปิดแต่โดนบ่ปิดจักเทื่อ
ฮะ
เพราะว่ามันยัง
ปิดแล้วบ่
ยัง
มันยังอีกโดนเนาะ เพราะว่าเพื่อสิฮอด นี้ถ้ามีแฟนคลับเข้ามามาดูมาอ่านกันเนาะ
ฝนสิบ่เฮ็ดเราบ่ล่ะจัน
น่าจะบ่ตกดอกนะครับ เพราะว่าผมสิไปปักตะไคร้ไว้อยู่นะครับ
<laughs> กูว่าฟ้าผ่าแท้นำงานนี้
<laughs> ผมสิไปปักตะไคร้อยู่ น่าสิบ่เป็นหยังดอกครับ น่าสิปลอดภัยดีบ่ตกนะครับ
ให้เราปากสั่น
อันนี้ก็เป็นถนนสองสี่ มะ มะ ทางหลวงสองสี่ ไปอำเภอเดชอุดม อีกจักกิโลแล้วนั่น เก้ากิโล
เก้า
โอ้ คือสิม่วนเนาะ แบบว่าขึ้นไปแล้วก็ไปแงกคอแบบว่าบ่ให้จับไมค์เดะ เอาไมค์หย่อนลงมาคือโบราณนี่ แล้วก็แงก
อืม
แต่ว่าเรา
แงกคอใส่เลยนะ
เราต้องเอาไมค์สายเนาะ
โอละนอ โลดนะ เอ้ย คือสิซอย ต้องมีผู้สอยพร้อมเด้อบัดนี้ โอ้ จบแล้วก็สอยคือโบราณนี่ เฮตึงตึงโลด
ซอย ซอย
แม่น
เออใส่
เพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ก็คือผู้มาเรียนรำรุ่นใหม่ก็คือสิได้สัมผัสในบรรยากาศเก่าเก่า หมอลำเก่าเก่า รากเหง้าของหมอลำกลอน รากเหง้าของหมอลำซิ่งเป็นแนวใด รำใส่ผามเป็นแนวใดนะครับ อาจสิมีโจทย์แก้แปรถามก็ได้นะครับ ผู้ ผู้เรียนก่อน ผู้มีความรู้ก่อนนะครับ อาจสิแบบนัดกันขึ้นว่าโจทย์แก้แปรถามกัน ก็คือถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือหมอลำกลอนเลยนะครับ ให้มันเป็นแบบมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ของหมอลำกลอนแต่เก่าเก่า แต่ยุคแบบประชันกลอนประชันฝีปากกัน
ฝน
นะครับ
ฮะ ฝนสิบ่เฮ็ดเราบ่ล่ะ
เฮ้ย เชื่อได้นะครับ คันหมอลำโด่ว่าสิสิปักตะไคร้
ให้โด่ไปปักตะไคร้โอ้ย ให้ ให้หนูนาก็ได้ หนูนา ให้หนูนา
เอา
พันบุปผา ลูกศิษย์
เอาหัวเอาหัวมันลงหรือเอาดากมันลง
แม่ทองแปน
<laughs>
ถิ้มตึ้มลงโลดน่ะ
พายุเข้า <chuckles>
ฮะ
อัน อันเขาเจ้าเฮ็ด TikTok เล่นนะหัวว่าซั้นเขาเจ้าสิพายุมา
เออ แม่ใหญ่อันน่ะ ปักตะไคร้
เออ
เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางไป อั่น บ้านคุณแม่ทองแปน แต่ว่า ตอนนี้เว้าบ่ออก อิ่ม <chuckles>
หิว
โอ๊ย กินทั้งน้ำแล้วกินทั้งข้าว
อันผมบอกแล้วแบบแบบแบบคือเด็กน้อยคืออายุ อั่น สิบสี่สิบห้าปีเด้
อืม
โอ๊ย บ่ว่าแหล้ว
อย่าเว้าแนวนั้นเด้อ
เอาอีหลีครับ
ย้านติดคุก
<laughs> ย้านติดคุกเฮ้ยแสดงว่าไปพรากผู้เยาว์เด็กน้อย
ผู้ใดล่ะโทรมา
อาจารย์
รักพี่โด้ค่ะอุ๊ย
รับรับ รับแหน่ รับ อั่น ช่อง ไอ พี เอ็ม แหน่น่ะ
เขาบอกฮักโตโด้ รักพี่โด้ค่ะ
ใครเอ่ยครับ
อ้าว
ฮัลโหล ว่าจั่งใดท่าน เปิดโฟนแหน่ติล่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเด้อ
อา ทีมงานอีกท่านนะครับ ทีมงานมือกล้องนะครับ เราก็
อะ
ว่าจั่งใดท่าน
อยู่ไสล่ะนี่ตอนนี้
ผมกำลังเข้าเดชเมื่อกี้นี่จอดกินข้าวกันอยู่ อยู่ไสเนี่ย
อยู่เดชแล้วนี่
เออ เดี๋ยวเขา ไอ้ อยู่ ปอ ตอ ทอหรืออยู่โลตัส
ผมอยู่ไอ้ปตททางเขาเดชไหม
เออเออไอ้เข้าโลตัสก่อนไปเจอกันโลตัสก่อน
อ๋อครับครับครับโอเคครับ
โลโลตัสใหญ่เด้อ
รถจัดนี้รถจัดใหญ่ไหน
เออ มันมันจะอยู่ขวามือฝั่งเดียวกันกับ อันไอ้ ปตทเราล่ะ ต้องไปกลับรถมาก่อนฮอดแยกนั่น
อ๋อก่อนหัดแยกครับ
ก่อนฮอดแยกกลับรถมา อั่น โลตัสเจอกันอยู่โลตัสครับ
โอเคครับ
ครับครับครับ
อืม เด้ อ่านข้อความมันสิมีบ่ บ่หั้นนะ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มี
อืม มีผู้บอก ไสข้อความอ้ายเขา นี่เด้
เพิ่นว่าจั่งใด
รักพี่โด้ค่ะ
โอ๊ยขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับที่มีคนรักคนแพงนะครับ
ขอบ ขอบคุณเพิ่นนะ อื้อฮือ
รักแพงแล้วก็เบิ่งแยงนำแหน่เด้อ ครับผม <laughs>
บอกช่องทางติดต่อผู้สาวแหน่ แฟนคลับ ติดต่อได้ทางใดน้อหมอลำโด่
ช่องทางติดต่อก็ครับ เฟซบุ๊กเลยครับ โด่ เดโชพล ครับ ชื่อผมนี่ล่ะครับ เป็นภาษาไทย
ติดตาม อั่น ทาง Facebook โด่ เดโชพล
ถ้าบ่รังเกียจก็หน้าบ้านเลยจ้า
<laughs>
หน้าบ้านก็ได้ครับ เรือนหลังใหญ่หลังโตอยู่ครับ
ที่อยู่อู่นอนเพิ่นอยู่ไสน้อบัดนี้
ที่อยู่อู่นอนนะครับ ก็อยู่บ้านม่วงกาชั่ง ตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ บ่ไกลบ่ไกลดอกครับ
บ่ไกลบ่ไกลแต่ว่า อั่น <chuckles>
เออ คันคันไปยามนี่บ่อึดแต่แนวม่วนดอกครับ
โอ้ สิฆ่าไก่ให้กินเลย
แม่น ไก่ผมก็หลายนะครับ แต่ว่าจับเอง <laughs> เฮ้ย
<chuckles>
สูตรนี้ สูตรนี้ไป <chuckles>
จับเอง
เอ่อ เอาไว้หั้นล่ะเดี๋ยว
มันอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออระวังมันเป็นเมียใครเนี่ยล่ะ
พ่อจับให้กิน
เออ อุตส่าห์ถือหนังกะติกสิไปยิงแล้วเดะ เอาไว้หั้นล่ะ
อา เพิ่นว่าดูตลอดเลยค่ะอ้าย
ครับผม
เขินความหล่อ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับ
อืม <chuckles> อั่น เคย
โอเดโชพล
เคยเห็นคอมเมนต์อยู่เดะ เพิ่นว่าอยากได้เบอร์ติดต่อหมอลำโด่นะ
เออ บ่ทันได้ให้
บอกเบอร์ติดต่อ <chuckles>
ศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
โอ้
ซุมหมอลำวีรยุทธ เขาสิมามื้อใด มื้ออื่นนี้บ่
ก็สิบ่แม่นมื้อ ก็มื้อนี้บ่หาว่า
แต่ว่าเราไปเราต้อง เราต้องไปเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว
วันที่หนึ่ง
มาหาซอยแบกเสาซอยกันนี่เด้อ <laughs> แล้วปั๊บเว้นน่ะบ่มีหมู่ซอยทีมงานอัน
โอ้ บ่ได้ไปกรุงเทพเนาะ ดีใจบักคักหนึ่ง เขา เขาโทรมายกเลิกงาน
เออเป็นจั่งใด
เขา เขาสิส่ง
เขาอันนี้บ่เพราะว่าเขาน็อกดาวน์เนาะ
แม่นแม่นเขา
เออล็อกดาวน์
เขาสิส่งมาให้หั้นนะ โอ้ผมดีใจบัก
บ่
เออ
คัก
คน
ดีแล้วแต่อัน
คนในไม่ให้เข้า
พอดี
ส่งให้เขาก็สิเราพั้นบ่ได้ถ่ายรูปเนาะ
ครับ ก็บ่
เสียอยู่อย่างเดียวบ่ได้ถ่ายรูป
แม่น ก็บ่เป็นหยัง ก็
บ่ได้ถ่ายรูป
มันมันสามงานซ้อนกันพู้นเดะ วันที่สามนี่ก็คือ ผ่านพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ อั่น สมภารที่เอารูปลงน่ะ
อืม
นำกันนี่ วันที่สามหมู่ก็ชวนไปอีกบัดนี้ เว้ย รับปากแม่ทองแปนแล้วสิได้ไปเรือนแม่ทองแปนแล้ว ก็เลยอันนี้สิไปปลุกหาหมอลำอยู่ว่า ใจมักเนาะ
อืม
เอ้ย
ผมเป็นหมอลำก่อนโย่
โย่
โย่ <chuckles>
เออ อั่น บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอีกอยู่ว่ามีคนเบิ่งหลายบ่ซั้นน่ะ
ค่ะคันอยากเบิ่ง อั่น ติด เบิ่งซีรีส์เรื่องใหม่อั่น
สองพันกว่าคนมั้ง
คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ
ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ บ่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับ หรือว่าการถ่ายทำต่างต่างนะครับ ในทีมงาน
การถ่ายทำต่างต่าง
หมอลำกลอน แล้วก็ทีมงานที่นี่หมอลำนะครับ ก็เม้นเข้ามาได้เด้อ
ก็ว่ากัน
ค่ะ
ครับ อยากให้เฮ็ดเรื่องหยังนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดให้ได้เบิดนะครับ ว่าแต่สั่งนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดก็คือในช่วง ในช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับ อ่า หา
แม่น
หาหมอลำเพิ่นก็เป็นชีวิตชาวนาโดยตรงพร้อม
<chuckles>
<laughs> เพิ่นก็ต้องมีภาระไปเฮ็ดนานะครับ แต่ว่าว่างจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็
อีแม่ไปไสค่ะ
มา
อีแม่ไปไส อ๋อก็
กำลังสิไปนี่ล่ะจ้า
กำลังตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาคุณแม่ทองแปน
แม่ทองแปนอยู่บ้านนะครับ นี่ล่ะครับกำลังสิเดินทางไปบ้านคุณแม่ทองแปนนะครับ ไปเฮ็ดร้านหมอลำ ไปช่วยงานนะครับ งานวันเกิดคุณแม่น่าสิ
ไปเฮ็ดเองแม่นบ่
แม่นไปเฮ็ดเอง หมอลำต้องเฮ็ดเดะ ปกตินั่นสมัยก่อนเพิ่นไปลำน่ะ เจ้าภาพได้เฮ็ดร้านไว้ท่า
ตอนนี้เราเฮ็ดเอง
จั่งได้ขึ้นลำอันนี้หมอลำต้องเฮ็ดร้านร้านเฮ็ดเอง
หมอลำไปเฮ็ดเอง
ลำเองนะครับ <laughs> มักแบบใด
ติดตามมาตลอดค่ะ
ครับผมโอ้
ขอบคุณค่ะ
ดีใจได้มีคนติดตาม มีกำลังใจสู้ต่อ่ไป
นี เป็นกำลังใจให้หมอลำโด่เด้อค่ะ
แม่น
<chuckles>
หมอลำ
อย่าลืม อั่น แวะเดะล่ะ โลโลตัส
เออๆๆโลตัสห่ามึง
เลามักลืม
บ่ทันได้เว้านำ
ฮ้วย บ่บ่แม่นเลาสิอายุหลายแล้วบ่
ต้องบอก
เลามักลืม
มันก็มีส่วนนำล่ะโด่
ไสล่ะโลตัสอยู่พู้นบ่
นี่ล่ะ <chuckles>
<laughs> มันก็มีส่วน
<chuckles>
เดี๋ยวเราสิได้เจอรถนักข่าวนะครับ
ตอนนี้เราก็จะแวะ อ่า ซื้อแนวกินไปเฮ็ดกินนำ
โอ้คือหล่อแท้หมอนี่โอ้เดี๋ยวๆๆสิเปลี่ยนอันนี้เขาเจ้าสิตกใจ <laughs> เดี๋ยวสิครับกำลังสิฮอดไสล่ะรถนักข่าวเรา
โอ๊ย
เลามาแล้วบ่ฮึ
มามาสิถ่ายให้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่า มาว่านมั้ง
อายเขิน เขินหมอลำโด่ เดี๋ยว พี่น่าจะเป็นมือกลองให้เด้อ
โอเคครับถ่ายถ่ายข้างหน้าเลยครับ
โดเดโชพลขอมาดำนาน้อยหน่อย
โอ้ อันนี้เป็นอัน เป็นเสียงผู้เฒ่าแบบโบราณแบบว่า อัน
เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยเฒ่าเด้อเฮ้ยคือคือพอแดงพอแดงว่าอั่นห่วยเฒ่าก็บ่แม่นหมาเด้อ
บ่แม่นแบบ แบบนักร้องสมัยก่อนอะนะ แบบ อิหยังวะ เพิ่นชื่ออิหยังวะ ไก่จ๋านะ <laughs> คือ
โอ้ สายัณห์สัญโญ
โอ้
ไอ้จ้า
ตอนนี้ อั่น หมอลำโจ้สิพาทัวร์ อั่น โลตัส
ตอนนี้ตอนนี้แวะโลตัสนะครับซื้อของอ่าฝากติดไม้ติดมือไปอ่ามอบในงานวันเกิดคุณแม่ทองแปนซะก่อนนะครับ
ซื้อหยังลูกอมบ่
แต่ว่าของผมนี่น่าน่าสิบ่มี
ขนมไข่เต่าแหล้ว
น่าสิบ่มีหยังหลายแน่นอน
โอ้ยถ่าย เบิ่งแหน่เห็นแต่คอ
เอ้า หนูก็เบิ่งอยู่ เอา เอากล้องหน้ากล้องหน้า
ถ่ายทางครับถ่ายทาง
ถ่ายทางพู้นอันเจอเรากำลังสิตามหาอั่น
นี่
อืม
ตามหามือกล้องเรา
<laughs> อั่น สั่นแหน่อย่าว่าเด้อ
สัญญาบาเด้อครับเพราะว่า
เข้าสู่อำเภอเดชโรตัสเดชอุดม
เพราะว่าแขนแขนผู้ถือกล้องนี่ทอขั้นจองนี่แหละครับ
โอ๊ย มันบ่แม่นจั่งซั้น มันเป็นนำรถแล่นนำ เราก็ต้องเบิ่งส่วนรวม
ไสล่ะรถอั่นนักข่าวเราไปไสล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ อั่น
ไป
โลตัสเดช ถึงแล้ว โลตัสเดช
แล้วพ่อแม่เอ๋ยเออ
นี่ล่ะค่ะ
อยู่ไหนเอ่ยเนี่ยเบิ่งกันน่ะรถมันสิเขียนคำว่าข่าว ไอ พี เอ็ม
ข่าว ไอ พี เอ็ม
เพิ่นเพิ่นเป็นนักข่าวเดะ
อืมคือของส
โอ๊ยมันบ่ได้พ้อกันดอก
หาข่าวให้เขาข่าวภาคอีสาน
เบิ่งรถ
วันนี้นะครับคุณแม่ทองแปนกำลังจัดงานวันเกิดนะครับ
คือหนูคืออิ่มแรงแท้วะ
ในวันที่
อา
สาม กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันที่สาม
นะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกศิษย์หมอลำนะครับติดตามมาร่วมงานโดยเฉพาะเป็นอย่างมากเฮ้ยผมบอกได้ดีนี่ว่านะครับ
ทำบุญบ้าน ทำบุญบ้านนำ โอ้ก็สิตามรถปานนั้น <chuckles>
เอ้าก็สิได้บอกเลาว่าอยู่ไส
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมที่นี่หมอลำนะคะ
บ่แม่นเลาบ่ทันมาจอด
จักมาอยู่บ่มาเลาก็บ้าอุ๊ยๆ
อุ๊ย
<laughs>
เออเมื่อยนำ เมื่อยนำแล้วล่ะโจ้เอ้ย
เดี๋ยวโทรก่อน
อืมขยันขยันหมอลำเนาะ
อ่าครับขณะนี้ฮอดแล้วนะครับก็สิได้เตรียมนี่นะครับ กระเป๋า
อันนี้คือ
กระเป๋าคือกระเป๋าส่วนตัวแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ถือมาตั้งแต่เรียนอยู่ ป. หก นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จบ
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่คะ
การอาชีพนะครับ ก็คือเป็นเวลาสิบกว่าปีในการพายย่ามไปไสมาไสตลอด
อาอยู่ไสล่ะท่าน นี่ผมก็อยู่โลตัสคือบ่เห็น
ห่าลางคนเพิ่นก็ว่าเป็นสังกะรีนะครับ อันนี้ก็แม่นนะ
อยู่อัน
สังกะรีวัด
อยู่สุดๆพี้
อยู่สุด
แต่ว่าพายย่ามมันเป็น มันติดน่ะแหมครับ เป็นเอกลักษณ์ เรากระเป๋าดีปานใดมาให้
อ่าโซนเอสาม
ข้อยก็จะบ่อยากพายนะครับ มันบ่ มันบ่คือตัวตนคือพายย่าม
บ่แม่น
นี่ก็คือเป็นความมักส่วนตัวของผมนะครับ
อ๋อหาหม้องจอดแล้วบ่มาจอดนี่ล่ะ
อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ใกล้สิจอดรถแล้ว
ผมคือบ่เห็นรถท่าน
ค่ะช่วง
มันมีหม้องจอดบ่หม้องนั้น
ช่วงนี้ก็สิอ่อนอัวแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่านำหากัน
มี แดดบ่
สามสาม
อยู่เออผมเห็นอยู่เห็นแฟลชอยู่เหลืองๆนี่นี่ผมอยู่หน้ารถแฟลชเลยตอนนี้
อิหยังมันบ่ย้อนสองบ่
โอ้ยถ่ายไปข้างหน้าตินู่นนะกำลังตามใส่
เด้บัดนี้
บ่บ่ผมยังมันเข้าอยู่กำลังเลี้ยวซ้ายแม่นบ่นี่
ขี่รถออกไปแล้ว
บ่บ่ผมกำลังหาหม้องจอดเดี๋ยวผมไปจอดก่อนจอดร่มๆก่อนเออนี่จอดนี่ก็ได้วะผม
จอดนี่ละร่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เมื่อยนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดกันจอดร่มๆนี่ละไปคือแอบเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเด้ออย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวขออันนี้จักหน่อยก่อนนะดูเบิ่งเบื้องหลังเนี่ยมีรถบ่
อ่าครับ ไม่มีครับ
เราสิถ่ายไปตลอดเลยบ่ตอนก่อนเข้าไปข้างในนำเลยบ่
ถ่ายไป
หรือว่าเราสิปิด
ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยว
ปิดก่อน
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับกำลังไปหาอาจารย์ก่อน เจอกันที่บ้านแม่แปนครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยจ้าอาจารย์ ผู้ใดเนี่ยนี่
โอ้ย โอ้
อ๋อเจโบเจโบอาจารย์โบจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า ปิดแนวใดล่ะ
โอ้ย เออ